สวัสดีตอนที่เราเจอกัน สวัสดีครับ สวัสดีตอนที่เราพบกัน สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดี คำนี้ที่เราใช้กันทุกวันทักกันว่า สวัสดี ยกมือซ้าย ยกมือขวา นำมาประนมกันไว้ตรงหน้า เร็วๆอย่ารอช้า ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแพรนะคะ คุณครูแพรมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้มีการ์ตูน แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปร้องเพลงแล้วก็ไปเต้นด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กอนุบาลหนึ่งที่น่ารักนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูแพรค่ะ วันนี้คุณครูแพรนะคะ จะมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆเช่นเคย แล้วจะบอกว่าเดี๋ยววันนี้นะ จะมีแขกรับเชิญมาร่วมทำกิจกรรมสนุกๆกับคุณครูแพรด้วยค่ะ แต่ก่อนจะไปทำกิจกรรมสนุกๆนะคะ คุณครูแพรขออนุญาตทบทวนก่อน ในครั้งที่แล้ว คุณครูแพรพาเด็กๆไปรู้จักหนึ่งปุ่ม เป็นปุ่มที่บางปุ่มมีหน้าตาเป็นลูกศรงอๆแบบนี้ และบางปุ่มไม่มีลูกศรงอๆแต่มีตัวนำหน้าเป็นตัว e จำได้ไหมเอ่ย และปุ่มนี้เขามีประโยชน์ด้วยนะ ให้ขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ จำได้ไหมนะ ชื่อว่าปุ่มอะไรคะ ฮะ อะไรนะ Enter นั่นเอง ปุ่ม Enter มีประโยชน์ยังไงคะเด็กๆคะ เอาไว้ทำอะไรคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ สุดยอดไปเลย ขึ้นบรรทัดใหม่โดยการที่เวลาอยากเด็กๆอยากจะให้ตัวหนังสือใช่ไหมคะ เขาลงมาต่อท้ายให้เด็กๆกดปุ่ม Enter แค่นี้ตัวหนังสือก็จะมาขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะในครั้งที่แล้วคุณครูแพรให้ภารกิจไปในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด หน้านี้เลย เขาบอกว่าน้องๆช่วยพี่คลิกวงกลมล้อมรอบปุ่ม Enter ด้วยนะครับ เด็กๆไปดูดีกว่าว่าที่เราจะวงกลมปุ่ม Enter เนี่ยนะมันมีปุ่มไหนบ้างอ้าวอันแรกเลยปุ่มสีเขียวใช่ไหมคะ อืมไม่ใช่นะ ไม่ใช่ปุ่ม Enter เพราะไม่มีตัว E นำหน้าด้วยใช่ไหมต่อมาปุ่มสีอะไรบ้างนะ อ่าปุ่มสีเหลืองใช่ไหมคะ ใช่เด็กๆได้วงกลมไหมคะ เก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะปุ่มสีฟ้าใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่วงกลม ต่อมาค่ะ ปุ่มนี่เลย ปุ่มยาวๆใช่ไหมเนี่ย ปุ่ม space bar ใช่ไหมคะ ไม่ใช่เด็กๆได้วงกลมหรือเปล่าคะ ไม่ได้วงกลมเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะ ปุ่มสีเขียวใช่ไหมคะ สีเขียวอ่อนอ่าปุ่ม Enter เก่งมากๆเลย ได้วงกลมกันมานะ ต่อมา ปุ่มสีชมพู เด็กๆได้วงกลมไหมคะ ปุ่ม Enter อ้าวเก่งจังเลย และปุ่มสีแดงใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่ เด็กๆ คะ ก่อนที่เด็กๆ จะไปทำกิจกรรมสนุกๆ กับคุณครูแพรนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูแพรจะพาเด็กๆ ไปดูว่าปุ่มสองปุ่มนี้หน้าตาเป็นยังไงและแตกต่างเป็นยังไง ปุ่มแรกเลย เป็นปุ่มที่ยาวที่สุดเลยค่ะ เด็กๆ คะจำได้ไหมเอ่ยว่าเขาชื่อว่าอะไรนะ ปุ่มอะไรนะคะ ปุ่ม space bar ปุ่มนี้นี่เลยเห็นไหม นี่เลย ปุ่ม space bar มีไว้ทำอะไรคะ โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ มีไว้เว้นวรรคนั่นเองค่ะ ปุ่ม space bar เนี่ยนะ เขาเอาไว้เว้นวรรคตัวหนังสือที่มันติดกันให้แยกห่างออกจากกันแบบนี้ เรียกว่าการเว้นวรรคของคุณครูแพรมีอยู่ในแป้นพิมพ์ด้วย เดี๋ยวเด็กๆลองสังเกตดูซิว่าปุ่ม space bar อยู่ตรงไหนนะ ปุ่มยาวๆ ปุ่มนี้ใช่หรือเปล่า เอ้า ไม่ใช่เหรอคะ ต้องปุ่มนี้แน่เลย อ้าว ยังไม่ถูกเหรอ อะไรนะคะ อ๋อ อยู่ด้านล่างสุดเลยคือปุ่มนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆสังเกตดูนะนี่ในแป้นพิมพ์ของคุณแพรมีตัวอักษรด้วยปุ่ม space bar นี่ มีตัว S นำหน้า S P A C E B A R อ่านว่า space bar นั่นเอง สังเกตง่ายๆเลย ถ้าไม่มีตัวอักษรเด็กๆก็สังเกตง่ายๆว่า มันเป็นปุ่มที่ทำไมคะ ยาวๆนั่นเอง คือปุ่ม space bar มีไว้ เว้นวรรคเก่งมากๆเลยค่ะ แต่อีกหนึ่งปุ่มค่ะที่คุณครูแพรนำเสนอไปในสัปดาห์ที่แล้ว เป็นปุ่มที่มีท่าอย่างนี้ด้วย เก๊กหล่ออย่างนี้เลยใช่ไหม และบางและบางปุ่มก็ไม่มีเก๊กหล่อใช่ไหมคะ แต่มีตัว E นำหน้า จำได้ไหม จะใบ้ให้ว่าปุ่มนี้เอาไว้ขึ้นบรรทัดใหม่ เด็กๆจำชื่อเขาได้หรือเปล่าว่าเขาชื่อว่าอะไรคะ ฮะ อะไรนะ Enter เก่งมากๆเลยค่ะ Enter มีไว้ขึ้นบรรทัดใหม่หน้าตาเป็นแบบนี้เลย ให้ดูสองปุ่มเลยนะ มีปุ่มที่มีลูกศรกับไม่มีลูกศรนะ เผื่อบางทีแป้นพิมพ์ที่บ้านของเด็กๆนะคะ อาจจะไม่มีลูกศรเหมือนของคุณครูแพรก็ได้นะ แต่ในแป้นพิมพ์ของคุณครูแพรนี่มีแบบลูกศรเด็กๆลองสังเกตดูว่า ตรงไหนนะที่มีปุ่ม Enter บ้าง ลองสังเกตดูสิคะ ฮะ อะไรนะคะ อยู่ตรงนั้นตรงไหนคะ เดี๋ยวคุณครูแพรดูก่อนนะ ฮะ นี่เปล่า อ้าว ไม่ใช่เหรอคะ อ๋อ ลูกศรมันขึ้นแบบนี้ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ต้องลูกศรงอๆอย่างนี้ใช่ไหมของคุณครูแพร นี่ใช่ไหม ใช่ เก่งมากๆเลย ปุ่ม Enter มีตัว E นำหน้าด้วยเผื่อเด็กๆนะคะ ในแป้นพิมพ์บางรุ่นไม่มีตัว ลูกศรงอๆแบบนี้ใช่ไหม ให้เด็กๆสังเกตง่ายเลยมีตัว E N T E R อ่านว่า Enter แบบนี้ โอ้โห เก่งมากๆเลยค่ะ ให้ตรงนี้ เป็นพี่ Enter ดีกว่า เพราะเขาอยู่ในปุ่มตัวอักษร ชื่อว่าพี่ Enter แต่คุณครูแพรบอกว่ามีอยู่สองปุ่ม มีอีกปุ่มหนึ่งค่ะ อยู่ตรงไหนคะ ฮะ ทำไมเด็กๆมองเห็นเร็วจังเลยคุณครูแพร หาไม่เจออะคะ อ๋อ เด็กๆบอกว่าอยู่ตรงนี้ ปุ่มตัวเลขใช่ไหมอะ อืม แต่ว่าตรงปุ่มตัวเลขนี่มันยาวๆใช่ไหมคะ อ่า เป็นแบบแนวตั้งใช่ไหม แบบยาวๆสูงๆแบบนี้ใช่ไหม ไม่เป็นแนวนอนเหมือนพี่เขาเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นปุ่ม Enter เหมือนกัน ให้เป็นน้อง Enter ดีไหม โอเค ให้เป็นน้อง Enter นะคะ ทำงานเหมือนกันเลย เพราะชื่อ Enter ทำงานเหมือนกัน ขึ้นบรรทัดใหม่เหมือนกัน แต่ว่าเขาอยู่คนละที่แค่นั้นเองค่ะ ถ้า น้องๆเด็กๆอยากจะกดพี่ Enter นะคะ อยากให้ตัวหนังสือลงมาต่อท้ายยาวๆ ก็กดพี่ Enter ตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าเด็กๆอยากจะกดตัวเลขให้ต่อลงมายาวๆ กดน้อง Enter ตรงนี้ก็ได้ค่ะ อืม แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกเลยจะพาไปรู้จักสองปุ่มนี้เลย ปุ่ม Space Bar กับ Enter แตกต่างกันยังไงคะเด็กๆคะ รูปทรง อ๋อ ปุ่ม Space Bar เป็นไงลูก ยาวใช่ไหมคะ แต่ว่าทำงานแตกต่างกันก็คือ Space Bar มีไว้ทำไม เว้นวรรคให้ตัวหนังสือแยกห่างออกจากกัน ส่วน Enter มีปุ่มที่ทำไมคะ อ่า สั้นลงมาใช่ไหมคะ เล็กลงมานั่นเอง ทำงานยังไงนะ ประโยชน์ของเขา ให้ตัวหนังสือต่อท้ายลงมา เราเรียกว่าการขึ้นบรรทัดใหม่นั่นเองค่ะ แต่ว่าวันนี้จะบอกว่ามีแขกรับเชิญ อ่า คุณครูท่านนี้หล่อด้วยนะ <laughs> เด็กๆคะ จะบอกว่าเขาจะมารู้จักลักษณะและประโยชน์ของปุ่ม Space Bar และ Enter เหมือนเด็กๆไหม เดี๋ยวเราไปเชิญคุณครูท่านนี้เลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆคะอย่างที่บอกเลยเดี๋ยววันนี้มาทำกิจกรรมสนุกๆกับคุณครูแพรนะคะ แต่คุณครูแพรไม่ได้มาคนเดียวพาใครมานะนี่เด็กๆดูครูท่านนี้เลย หล่อปะเนี่ยอ่าเดี๋ยวไปถามชื่อดีกว่าว่าคุณครูเขาชื่อว่าอะไรคะ
แน่นอนครับผม สวัสดีครับ คุณครูยอดครับ
นี่เลยเดี๋ยวคุณครูยอดจะมาทำกิจกรรมกับเด็กๆเนาะในวันนี้นะคะ
ครับ
คุณครูแพรนะไปทำสื่อมานี่เลยไปใช้คอมพิวเตอร์นะคะ ไปพิมพ์มานะแล้วก็ปริ้นออกมาเรียบร้อยแล้วนี่
อู้
จะบอกให้ว่ามีตัวอะไรบ้าง นี่เด็กๆจำรู้จักไหมเนี่ยตัวอะไรคะ ภาษาไทยกอไก่แล้วก็ ขอไข่ แต่เอ๊ะเด็กๆคะ จำได้ใช่ไหมคะว่า บอกแล้ววันนี้เราเรียนไปสองปุ่ม ปุ่ม enter แล้วก็ปุ่ม space bar เขามีหน้าที่ที่แตกต่างกัน แต่คุณครูยอดจะคุณครูยอดรู้จักไหมคะปุ่ม enter กับปุ่ม space bar
เดี๋ยวก่อนนะ enter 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 ที่มีลูกศรโค้งๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
เออใช่ไหมคะเด็กๆคะ
ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ
โอ้โหครูยอดเก่งมากเลยค่ะ นี่
แหม
เข้ากับครูยอดเลยใช่ไหมคะนี่ปุ่ม
ครับผม
enter ปุ่มโค้งๆงอๆแบบนี้หรือบางปุ่มไม่มีค่ะคุณครูยอด
ใช่แล้ว เดี๋ยวก่อนนะใช่แบบนี้ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะเอ้ย
ไม่รู้ไปติดมือมาจากไหนครับเนี่ยเด็ก่ๆ
นี
นี่จะมีตัว E นำหน้าแบบนี้เลย
เออเห็นใช่ไหมคะ
นี่ บางปุ่มไม่มีลูกศรโค้งๆนะครับ แต่มีตัว E นำหน้านะครับนะ
อืม
อ่านว่า enter E N T E R enter ครับผม
โอเคค่ะ อย่างที่บอกเลยเดี๋ยววันนี้นะกิจกรรมครูแพรเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว เด็กๆคะเด็กๆมาดูนะ นี่เลย ตัวหนังสือนะกอไก่กับขอไข่ มันห่างออกจากกันแบบนี้เนี่ย คุณครูยอดเขาจะกดถูกไหม เขาจะรู้ไหมนะว่าปุ่มไหนนะ ที่ไว้ กดแล้วจะให้ตัวหนังสือ แยกห่างออกจากกันเราเรียกว่าการเว้นวรรคคุณครูยอดทำได้ไหมคะ
น่าจะทำได้นะครับ
จริงหรือเปล่า
คุณครูยอดดูคลิปคุณครูแพรทุกครั้ง
จริงหรือเปล่าคะคุณยอดคะโอ้โหแฟนคลับหรือเปล่า
จริงครับผม แฟนคลับเลย แฟนคลับเลย เอฟ ซี เลยฮะ
อ่าเดี๋ยวมาดูดีกว่าเด็กๆ เด็กๆมาช่วยกันดูนะ ว่าคุณครูยอดจะกดถูกไหมนะอ่าคุณครูยอดคะนี่เลยกอไก่กับขอไข่มันห่างออกกันอย่างนี้
ครับผม
เว้นวรรคแบบนี้ต้องกดปุ่มไหนคะ
ปุ่มนี้ครับ เพราะมีลูกศรอย่างนี้ชี้
แฮ ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ชี้ให้ห่างกันอย่างนี้แน่นอน
ใช่ปะคะเด็กๆคะ
ใช่ไหมครับ
No.
เอ้า
เอ้า
เด็กๆบอกไม่ใช่ค่ะครูยอดค่ะ โอ้เอาแล้วคุณครูยอดจะได้ไหมเนี่ย
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ คุณครูจำได้แล้วนะครับนะ ถ้าให้ตัวอักษรเขาห่างกันแบบนี้ เราต้องกดปุ่ม Space Bar ใช่ไหมครับทุกคน
อ๋อปุ่ม space bar
ใช่ไหมครับผู้แพ้
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ นี่เลยกดปุ่ม space bar ทำให้ตัวห่นังสือแยกห่างออกจากกันแบบนี้เราเรียกว่าการ
นี นี่ เว้นวรรค
เว้นวรรค อ่านี่เลย แต่คุณครูแพร นี่คุณครูแพรขออนุญาตเปลี่ยนนะคะ
ง่ายไปนะ
นี่
ง่ายไปครับเด็กๆนี่เอาเปลี่ยนแล้ว
นี่ถ้าคุณครูแพร อ้าว เอาลง เอาตัวขอไข่ลงมาแบบนี้ ทำไงอ่ะ อ่า ต้องกดปุ่มไหนอะคะเด็กๆคะ
เดี๋ยวก่อนนะครับคุณครูแพรกอไก่อยู่ข้างบน
ใช่ค่ะ
ขอไข่อยู่ข้างล่าง
เอาลงมาต่อท้าย อืมเด็กๆจะรู้ไหมเนี่ยว่าต้องกดปุ่มไหนนะ
อ้าว เด็กๆต้องช่วยคุณครูยอดแล้วครับ
เฮ้ย
อื
ทีนี้เด็กๆจะตอบได้ไหมอะ
ม เอ๊ะ
เพิ่งเรียนไปนะวันนี้อ่าใช่แล้ว
เอาจริงป่ะครับเนี่ย
ต้องกดปุ่มไหนนะคะ ที่จะให้พี่ตัวขอไข่ลงมาอยู่ข้างล่างแบบนี้
อ๋อ
กดปุ่ม Space Bar หรือ Enter คะ
ถ้าดูจากหน้าตาของเขาแล้วน่าจะเป็น Enter ครับ
จริงหรือเปล่าคะเด็กๆโอ้โห
เพราะเขามีลูกศรงองอแบบนี้แสดงว่า ตัวอักษรก็ต้องตกมาอยู่ข้างล่างที่เรียกว่าขึ้นบรรทัดใหม่
โอ้โห
ใช่ไหมครับทุกคน
ใช่แล้
Enter ขึ้นบรรทัดใหม่ใช่ไหมครับ
ว เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
เย
โอ้โห วันนี้
้
คุณครูยอดกับเด็กๆตอบถูก
โอ้โห
สองข้อเลยค่ะทั้ง
ไม่ธรรมดา
Enter แล้วก็ Space Bar เลยค่ะ แล้วคุณครูยอดรู้ไหมอะว่า
ครับผม
หน้าตามันแตกต่างกันยังไงอะ
อ่าปุ่ม Space Bar เป็นปุ่มที่ยาวที่สุดบนแป้นพิมพ์เลย
ตอบได้ไหม อ่า
นะครับ ปุ่มไหนยาวสุดคือปุ่มนั้นแหละ Space Bar
โอเค
นะ อีกปุ่มหนึ่งคือปุ่ม Enter นะครับ บางแป้นพิมพ์บางรุ่นก็จะมีลูกศรโค้งๆแบบนี้ใช่ไหมครับ และแป้นพิมพ์บางรุ่นอีกเหมือนกัน ก็จะเป็นตัว E N T E R จะมีแค่ตัวอักษรอย่างเดียวนะครับ โดยนำหน้าด้วยตัว E
โอ้ยครูยอดเก่งมากๆเลยค่ะแบบนี้ค่ะ
ไม่ธรรมดาครับผม
คุณครูแพ้ให้ดาวไปเลยล้านดวงเลยค่ะ
ไม่ไหวแล้วกลับบ้านนะครับเนี่ย
อ่าโอเค กิจกรรมวันนี้เด็กๆ สนุกไหมคะ สนุกเนาะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าในครั้งหน้าเราจะทำกิจกรรมอะไรบ้าง เอาละค่ะเด็กๆคะก่อนจะจากกันวันนี้คุณครูแพรมีภารกิจมาฝากในหน้าที่ ยี่สิบเก้า หน้านี้เลยค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ง่ายๆเลยนะคะ จะให้น้องๆช่วยพี่คลิกโยงเส้นจับคู่ปุ่มที่มีสีเหมือนกันด้วยนะครับ เด็กๆมาดูดีกว่าวันนี้เด็กๆเรียนไปสองปุ่มใช่ไหมคะ ในเรื่องของปุ่ม Enter แล้วก็ปุ่ม Space Bar เด็กๆจำรูปทรงได้ใช่ไหมคะเออเก่งมากๆเลยค่ะ มาดูดีกว่า รูปที่หนึ่งปุ่ม Enter สีอะไรคะ สีน้ำเงิน รูปที่สองปุ่ม Enter สีอะไรคะ สีชมพู รูปที่สามปุ่ม Space Bar สีอะไรคะ สีเหลือง รูปที่สี่ปุ่ม Space Bar สีอะไรคะ สีเขียว เด็กๆมาดูนะว่าสีไหนนะที่เหมือนรูปภาพแรก ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพแบบนี้โยงเส้นเป็นขีดยาวๆแบบนี้ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้เดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูแพรจะมาดูนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Two Click Light Learn at Home บ๊ายบาย
หมดเวลาเราคงต้องร่ำลากัน โบกมือลาให้คนที่เราผูกพัน จากกันไปวันนี้ขอให้มีความสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อนให้นอนหลับฝัน จะอยู่ไกลแค่ไหน สัญญาว่าจะพบกัน ทุกคนพร้อมกันกล่าวอำลา ส่งยิ้มแล้วพูดคำว่า สวัสดี